มาแล้วเทพบุตรสตรอง น้องเจอห้าวิ ไปสายไปสาย ไม่เข้าสิอย่าเพิ่งเข้า เดี๋ยว กลับมาก่อนลูก โอ้ยห้าวิ
ว่า
จิตใจนายทำด้วยอะไรวะ
โอ้งามขนาดนี้ครับ อืมแอคชั่นอยู่
พี่ครับพี่
ลงมา
แม่ปลาพาพาสตางค์ขยับเลย
หนูขยับถอยหลังมา
หนูมันจะอยู่ห้องประมาณนี้แล้วพอเช้ามาวิ่งออกได้
เฉียงไปทางขวาลูกอ้อมหลังพี่แม่ปลาพาเขาอยู่ทางขวา
มาทางนี้ลูก
แม่ปลาเฉียงไปทางใกล้ๆรถ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ หนูทางนี้ลูก ทางนี้ค่ะเดี๋ยวเลี้ยวค่ะ
ไม่กล้าลง
แต่นั่งไปเลย
<laughs>
เหมือนอยากจะลงอยู่ครับแต่กลัวช้าง คนเยอะไม่ยอมโชว์ตัวนะ ถ้าไม่มีความอดทนถ่ายไม่ได้นะตรงเนี้ย ตรง
เล่นตัวน่าดูเลย
ใช่ครับ จะไปยังไงเนาะตอนนี้นะ งงงง
ไขขายังไขขา โพท่า
นี่ ขวางทางขวางทาง
เขาอย่างก่อนจะเดินได้ไหม
เขี่ยทิ้งเลย
มาทางนี้มีโพท่า
ขออันนี้ก่อนสักแบบสามรูป ได้กี่ลูกแล้วเต็มยัง
ยังไม่เต็มได้สี่ร้อยกว่าลูก
สวยหมดลูกไหม
อาจจะสวยสักสี่สิบห้าลูกที่เหลือธรรมดา ผมถ่ายไม่เห็นสวย